สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติหินช้างสี่นะคะ ตอนนี้กำลังเดินขึ้นไปบนวิวสวยๆนะคะ ตอนนี้ <laughs> ยังไม่ถึงไหนเริ่มเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยจังเลย
คุณยายก็มานะคะ มากับครอบครัว คุณพ่อก็มานะคะพ่อนัดกำลังตามมา
เห็นไหมแค่นี้ก็หอบแล้วเนี่ย
บรรยากาศดีมากค่ะ วันนี้ฝนไม่ตก เย็นสบายมาก
เออเนาะทำไมฝนไม่ตก
ไม่รู้
เมื่อกี้ตอนแรกนึกว่าฝนจะตก
ไหวไหมแม่
นั่นแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว
นี่นะคะ ยายดำกำลังมา โอเคค่ะหนูขออนุญาตไปเที่ยวกันนะคะ
ไหน
130 บาท
กินยังไงอ่ะ
ไม่ใช่น้ำหวานมัน
น้ำหวานมันอยู่นี่
ตรวจเลย เอาไปกินสดๆเลยเหรอ
ใช่
อืม
อากลัวรังผึ้ง
เออ
เอาไหม
ไม่เอา
ของน้อยๆมาท่านนี่เคยกิน
อะไรกินไหม
อเล็ก
ลองชิมดู
ลองชิมดูไหมน้ำหวานโอ้
เอออะไรก็กลัวเหมือนแม่
มันเป็นธรรมชาตินี่ดีเด้ เอาลงไป
เท่าไหร่
130 บาท
โอ้ย
ที่จริงมันลดให้
เหรอ
ไม่ใช่ มันเป็นน้ำหวานมันอร่อยมาก
ไปดีกว่า
เป็นน้ำหวานที่ขึ้นมาจากธรรมชาติมันเอามาจาก
เรากินอะโวคาโดเหรอ
กินไปทั่ว
อะโวคาโดไหม ของมีประโยชน์
กินไม่เป็น กินแล้วมันจะอ้วก
ก็คือบอก
ไปแล้ว
ขี้ดื้อ
บ่ดื้อมื้อคืนเว้ากับแม่เว้าไปเว้ามาไห้แหมสู
อืม
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติหินช้างสี่นะคะ ตอนนี้กำลังเดินขึ้นไปบนวิวสวยๆนะคะ ตอนนี้ <laughs> ยังไม่ถึงไหนเริ่มเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยจังเลย
คุณยายก็มานะคะ มากับครอบครัว คุณพ่อก็มานะคะพ่อนัดกำลังตามมา
เห็นไหมแค่นี้ก็หอบแล้วเนี่ย
บรรยากาศดีมากค่ะ วันนี้ฝนไม่ตก เย็นสบายมาก
เออเนาะทำไมฝนไม่ตก
ไม่รู้
เมื่อกี้ตอนแรกนึกว่าฝน